แม่มาชิมครัวซองแล้วแม่ติดใจ เดี๋ยววันนี้แม่จะมาเรียนด้วย มีทะเลาะกันบ้างไหมลูก
ใน ทุกวันค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรารีดครัวซองค่ะ คนแขนใหญ่ต้องไปค่ะ
เกษียณสำราญสวัสดีค่ะ วันนี้แม่พามานอกสถานที่มาอยู่ที่ร้านแทนขนมปัง ที่นี่เนี่ยร้านเนี้ยนอกจากเขามีขายเบเกอรี่ มีกาแฟอร่อย มีครัวซอง รสชาติดีมาก ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งร้านที่ครัวซองอร่อยมากค่ะ แล้วข้างบนน่ะยังเป็นสตูดิโอสอนด้วย แม่มาชิมครัวซองแล้วแม่ติดใจ เดี๋ยววันนี้แม่จะมาเรียนด้วยวิเรียนวิธีการทำเนี่ยหลากหลายมากเลยดูสิ เห็นไหม จะอยู่ในเมืองทองธานีนะลูก อยู่ซอยรอนสนามเทนนิส ที่แม่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะ ของที่เนี้ย แม่จะเรียก butterfly แม่กินคนเดียวเป็นถุงอะ จริง เนี่ยรสชาติที่แม่แบบชอบมาก มันหายากมากอะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ยแนะนำเจ้าของร้านก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าของร้านค่ะ
ค่ะ
ชื่อชื่อน้อง
ชื่อชื่อมะปรางค่ะเป็นเป็นที่มาของร้านขนมปราง
มะปราง อ่า
ถ้าถามปังว่าเป็น gen ที่เท่าไหร่ก็คือ gen ที่สามค่ะ
เจนที่สามเหรอคะไม่ใช่คุณแม่เจนแรกเหรอ
ใช่ค่ะ คุณแม่ gen ที่สองค่ะ
เหรอ
อาม่า gen ที่หนึ่ง
โอ้
แล้วปังเป็น gen ที่สามแล้วก็ที่เป็นรูป
อือหือ
infinity เนี่ย เพราะเราเราก็ค่อนข้างสายมูค่ะ <laughs> เราก็ค่อนข้างสายมูแต่
<laughs> อ่าเนี่ยโลโก้
ใช่เนี่ยโลโก้ค่ะ แต่ด้วยความที่คุณแม่ค่ะ
Infinity
จะอยู่เบื้องหลังของการทำงานทุกๆอย่างที่เป็นร้านแบบนี้ แล้วคุณแม่ชื่อนก มันก็เลยมีเรื่องเล่าว่าใส่นกเข้าไปหน่อย
อ่า ใส่นกเข้าไปหน่อยอ่าฮะ
แล้วก็ปรางคือชื่อเราอันนี้คือ story ของโลโก้
ชื่อหนูอ่า ปกติเนี่ยจะจะจะน้อยมากนะที่คุณแม่ทำขนมแล้วคุณลูกก็จะมาทำขนมด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยปัง
หนูโดนบังคับหรือเปล่าลูก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เชิงไม่ได้เชิงโดนบังคับ <laughs> จริงๆเราอะชอบขายของตั้งแต่เด็กๆมันมันมันจะเห็นการขายของการทำธุรกิจอะไรแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆ
<laughs> คุณแม่อยู่ไหนเนี่ย อืม อืมอืม
เราก็สร้างแบรนด์ดีกว่าแล้วด้วยความที่เรามีผลิตภัณฑ์แบบนี้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เราก็เลยต่อยอดธุรกิจของของเราที่เราทำทำขึ้นมา
อืม แต่คุณแม่เนี่ยจะอยู่ช่วยอยู่เบื้องหลัง
ช่วยอยู่เบื้องหลังใน
มีทะเลาะกันบ้างไหมลูก
ทุกวันค่ะ
<laughs>
ด้วยความที่เราเป็นรุ่นใหม่กับ
อ่า
รุ่นเก่าผสมผสานกัน
เจนใหม่ อ่าฮะ
มันต้องมีบ้างที่ความเห็นไม่ตรงกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอามารวมกันได้
อืม signature จริงๆของที่ร้านน่ะ
signature จริงๆของที่ร้าน
ที่หนูอยากแนะนำ
ที่อยากแนะนำเนี่ยมันจะเป็นครัวซองค่ะ
ครัวซอง
ครัวจริงๆแล้วเนี่ยครัวซองเนี่ยจะเป็น signature ซึ่งซึ่งครัวซองเนี่ยเราทำมาตั้งแต่อย่างของคุณแม่เนี่ยจะเป็น gen ที่สองก็คือเริ่มเริ่มทำครัวซอง แต่ gen แรกจริงๆจะเป็นขนมปังมะพร้าวซึ่งขายหมดไปแล้วเลยไม่มีตัวอย่างมาให้ดู
ใช่ ขนมปังมะพร้าวก็อร่อยอร่อย
ใช่ค่ะเป็น gen แรกเลย แล้วเราก็ adapt ด้วยความที่คุณแม่เนี่ยเขาชอบทำสายแป้งสายงานรีดแล้วเขาไม่ชอบทำเค้กก็เลยแตกลายเป็นว่าโอเคเขาทำครัวซองไปเราก็ทำเค้กไป
อืม อื ม อ๋อ เออ ดี ช่วยกัน แล้วเดี๋ยวใครจะสอนครัวซองเนี่ยค่ะเดี๋ยวปางสอน
เดี๋ยวปังปังจะเป็นปังจะเป็นคนสอน
โอเค
น้าน้ำทำครัวซองค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่แนะนำครูอีกท่านหนึ่งนะคะ ครูนกค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครูนกเป็นเป็นคุณแม่ของน้องปลาง
ใช่ค่ะ
ที่ที่บอกไปตอนแรกอะค่ะว่าเถียงกันบ้างไหมอันนี้คือ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำเนาะ
มา ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราแป้งก่อนนะคะ แป้งเราใช้แป้งสองตัว เป็นตระกูลฝรั่งเศสหมดเลย เป็น ที สี่สิบห้า และ ที ห้าสิบห้า นะคะ
ที่ไทยแลนด์
ทีไทยแลนด์ แล้วก็อันนี้จะเป็นนมสดนะคะ
<laughs> แป้ง นมสด
ใส่ยีสต์ลงไปใน
ยีสต์
ในนมได้เลยค่ะ
ที่นี่อ่ะนอกจากขายหน้าร้านแล้วอ่ะ มีสอนแล้วอ่ะครัวซองแช่แข็งก็มีนะ เอาไปอบเองเออ
อันนี้น้ำตาลทรายกับเกลือนะคะ ถ้าเป็นแบบ home use อะค่ะ จะชอบถามว่า เอ้ย เราตีจับเวลาไหม หรือเราตี speed ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็แนะนำว่าถ้าถ้าหมดผงแป้งค่อยใส่เนยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ character เดียวกัน ใส่ในส่วนของเนยลงไปเลยค่ะ แป้งเราจะได้แล้วนะ อันนี้พอเราได้แบบนี้ปุ๊บค่ะ เราจะพักแป้งไว้เฉลี่ยประมาณสิบนาที เราถึงจะเอามารีดเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ
อืม
ให้เป็นแผ่นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามารีดกันอีกทีนึง
เนยใช้ทำครัวซองนะคะ เป็นแผ่นไม่ได้เป็นก้อนนะ อย่างที่ทำเค้กอย่างคนละแบบกันนะคะ
ทำทำเค้กมันจะเป็นเป็นเป็นโรอะค่ะเป็นโรอันนี้มันเป็นชีส
เนยเป็นโร อืม
อ่ะเดี๋ยวเรารีดครัวซองค่ะคนแขนใหญ่ต้องไปค่ะ
อะไรค่ะ อืมคือ
อ่า งั้นเดี๋ยวเราเข้าเนยกันนะคะ วิธีการห่อแป้งเข้าเนยอะค่ะ ถ้าเวลาที่สอนก็จะบอกว่าอ่าเดี๋ยวเข้าเนย บล็อกเนย
นี่คือจากก้อนเมื่อกี้นี้ที่อยู่ในเครื่องมารีดแล้วหนึ่งรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วไปเข้าตู้เย็นไว้ แล้วทีนี้ก็เนยเราก็ตัดออกมา
นี่นะคะ เวลาเราห่อเราตั้งฉากนี้ค่ะ เก้าสิบองศา แล้วก็ฉากลง
อืม อืม
เนี่ยค่ะ เวลาเรารีดใช่ไหมคะ
อ่าเห็นไหม
เราจะต้องลงน้ำหนักอะค่ะ ลงน้ำหนักที่ตรงแป้งให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วเราก็ต้องพยายามรีดให้เร็วที่สุดค่ะ อย่าเกินห้านาที ได้นะ ผมว่าได้นะ
<laughs>
สลับสลับไปออกมาเพราะว่าพอเรารีดได้ความยาวที่เราต้องการแล้วอะค่ะ เราก็จะทำการพับ ครัวซองมันจะพับ พับสี่ เราจะเรียกพับสี่กับพับสามเนาะ
สี่
อันนี้เดี๋ยวเราพับสี่ก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ เราก็จะทำการพักแป้งอีกอะค่ะ ในตู้เย็น เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราเอาไปพักก่อน ยี่สิบ นาทีแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีดต่อนะคะ แล้วน้ำจะเป็นผู้ช่วยรีดหรือจะรีดเอง
<laughs>
แต่ว่าเนี้ยค่ะจะเริ่มเราจะเริ่มแบบยากขึ้นละ ไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแล้วอะค่ะ ต้องแบบน้ำหนักมือมันจะต้องอยู่ตรงใช่ใช่พับรีดได้ขนาดที่เราต้องการแล้วทีนี้เราจะพับสาม
อืม
แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นก่อน ค่อยมาขยายความกว้างขนาดที่เราต้องการนะคะ
นี่แหละครัวซอง
ก็อีก ยี่สิบ นาทีแล้วเราค่อยเจอกันอีกที
ยี่สิบนาทีผ่านไป เราก็เอามารีด รีดแล้วก็ขยาย
ขยายความกว้างแต่ว่าทีเนี้ยคำว่าขยายความกว้างเนี่ยบางคนก็จะคิดว่าขนาดเท่าไหร่ล่ะ
ความกว้าง อืม
แต่ว่าเวลารีดมือกับรีดเครื่องเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าขนาดไม่เท่ากันนะคะ ให้ดูความหนาบางของแป้งเป็นหลัก อย่างเช่น แป้งควรจะหนาบางอยู่ที่ประมาณสามมิล ฉะนั้นเนี่ยเครื่องตัวใหญ่แป้งก็ต้องแผ่นใหญ่อยู่แล้ว เครื่องตัวเล็กแป้งก็ต้องแผ่นเล็ก หรือรีดมือก็ต้องแผ่นเล็กนะคะ ซึ่งอันเนี้ยปังก็รีดเอาไว้แล้วนะคะ บางประมาณสามมิล เดี๋ยวเราจะมาตัด
ของที่ร้านนะคะจะตัดขนาดฐานนะคะก็คือ แปดจุดห้า ความสูงอยู่ที่ สี่สิบสอง เซน ทีนี้น้ำหนักต่อตัวค่ะ โดยเฉพาะของที่ร้านก็คือ แปดสิบถึง
แปดสิบ
แปดสิบห้า กรัม โดย โดยประมาณนะคะ หนึ่งสูตรเมื่อกี้ที่เรารีดๆกันนะคะ มันจะได้เฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้า ตัว รีดกันทั้งวันได้ ห้า ตัวค่ะ
นึกออกไหมคะ เป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย
เวลาเราม้วนค่ะ เราจะตรงนี้ไปเล็กๆ ปลายตรงนี้ค่ะ เล็กๆ นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วค่อย รีดค่ะ มาโอเคนะคะ
อันนี้ไม่ค่อยมี
เราจะต้องเอาไปพักแป้งอีก โดยเฉลี่ยค่ะ ประมาณ สี่ ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เราก็จะได้ครัวซองตัวที่ใหญ่กว่าปกติเมื่อกี้นี้ มันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เท่า แต่วิธีการเช็คอลองดูค่ะเมื่อกี้นี้ว่าตัวมันจะหนักๆแต่อันเนี้ยคือจะเบาแล้วมันจะเด้งๆ อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวปังจะให้น้าน้ำทาไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าอบนะคะ
ก่อนเข้าอบ
ไข่ที่ใช้เนี่ยจะใช้เป็นไข่หนึ่งฟองกับเกลือก็ได้ หรือว่าจะเป็นไข่หนึ่งฟองกับนมหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ หรือไข่หนึ่งฟองกับวิปครีมก็ได้แล้วแต่เรา แต่อันนี้จะเป็นไข่หนึ่งฟองกับนมสดหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็เจียวให้เขาเข้ากันแล้วก็ทา แต่แต่ว่า
เอาไปทอด <laughs>
แต่ว่าจะมีทริคในการทานิดนึง เดี๋ยวเราจะปาดอย่างนี้ค่ะ คือเราจุ่มมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็จะปาด ไข่ออกนิดนึง แล้วก็ทา โดยที่เราจะช้อนตั้งแต่ด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ทาขึ้นมา แบบเบาๆมือบางคนทาแรง มันก็จะยุบนะคะ
ยุบ
ครัวซองมันค่อนข้างที่จะเบานิดนึงเนี่ยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากได้สีสวยๆมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ใช้เครื่องพ่น เครื่องพ่นไข่พ่น
อืม ก็เหรอ เบาๆ
ค่ะ เดี๋ยวปานจะเอาเข้าอบนะคะ เราจะใช้เตา convection ที่เป็นเตาพัดลมนะคะ อันนี้เราจะใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยประมาณก็คือ สิบสองถึงสิบห้า นาที แล้วแต่ว่าเราชอบสีแบบไหนนะคะ
มาแล้วนี่ต้องสีแบบนี้เห็นไหม
ได้แล้วค่ะ ร้อนค่ะ เวลาเราอบครัวซองอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเอาออกจากเตาปุ๊บมาวางบนโต๊ะปุ๊บเนี่ยแล้วมันยุบลงทันที นั่นหมายความว่ามันยังไม่สุกนะคะ ต้องเอาเข้าอบต่อ แต่อันนี้คือเอาออกจากเตาปุ๊บรูปทรงมันยังเป็นทรงอยู่แสดงว่ามันสุกแล้ว
เป็นทรงอยู่
เดี๋ยวเราจะชำแหละให้ดูนะคะ
ชำแหละ
ใช
เราต้องหั่นสวยๆนะ
่
<laughs> นี่ ก็รู้วิธีการทำครัวซองซึ่งมันใช้เวลาใช้เวลานานมากนะฮะใครสนใจนะแนะนำเลยค่ะให้มาเรียนที่นี่นะลองแวะมาชิมขนมเขาก่อนได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณนกและก็น้องปางนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะเจอกันคราวหน้านะคะว่าแม่จะพาไปที่ไหนหรือว่าจะทำขนมอะไรอีกนะโอเควันนี้ขอบคุณมากค่ะ